ทีนี้ช่องทางการอ่ะเพราะฉะนั้น สี่ พี ที่เรารู้จักกันก็เป็นก็เป็นสิ่งที่เราอะเคยไปคิดในงาน hackathon หมดเลยก็คือผลิตภัณฑ์ราคา วิธีการจัดจำหน่ายหรือช่องทางการจัดจำหน่ายเนาะแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆเรื่องของการส่งเสริมการตลาดที่เรานำไปเขียนใน Business Model Canvas แล้วนั่นเอง อันนี้ก็เลยเหมือนมาทบทวนเฉยๆเห็นไหมพอไปฝึกงานแล้วทฤษฎีก็เป็นอะไรที่แบบจิ๊บๆมากเลยถูกไหมอ่ะทีนี้เรามาทำความเข้าใจในเชิงทฤษฎีกันว่าผลิตภัณฑ์หรือ product มันหมายถึงอะไรบ้าง ก็คือไอ้สิ่งที่เราเสนอขายให้ผู้บริโภคเนี่ยแหละเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์นั้นอาจจะเป็นบริการก็ได้เหมือนที่อาจารย์ถามว่าเออเราขายแพลตฟอร์มหรือเปล่าอ่ะหนูก็บอกว่าไม่ใช่แต่ถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้จะขายนมเราไม่มีนมเป็นของตัวเองแบบเราจบวิศวกรรมเหมือนกับพี่ๆเขาใช่ไหมเราไม่ได้จบเกษตรอย่างเงี้ยเราไม่มีวัวเราไม่มีฟาร์มโคนมเราผลิตแพลตฟอร์มขายได้ไหมก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มก็เรียกแพลตฟอร์มมันจะไม่ใช่ช่องทางการจัดจำหน่ายละแพลตฟอร์มมันก็จะกลายเป็นบริการละเป็นสินค้าหรือบริการแทนนะคะเพราะฉะนั้นซึ่งสินค้าหรือบริการเหล่านี้หรือผลิตภัณฑ์เหล่านี้มันจะต้องมีคุณค่าหรือมีมูลค่าที่ผู้บริโภคอ่ะเขาเต็มใจที่จะจ่ายให้เราไงเพื่ออะไรเพื่อให้เขาได้เกิดความพึงพอใจได้ตอบสนองความต้องการของตัวเองนะคะถ้าเกิดเขารู้สึกว่าผลิตภัณฑ์เราไม่ตอบสนองความต้องการมันก็จะไม่สามารถขายได้ทีนี้การเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์เราอ่ะ ก็ควรจะต้องเอามาปรับปรุงใช่ไหม การที่เราเรียนธุรกิจนวัตกรรมการเกษตรอ่ะมันก็คือการที่เรามาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยให้มันพอจะมีอะไรที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคอย่างเช่นระหว่างมะเขือเทศที่มันปลอดสารกับมะเขือเทศที่ฉีดยาฆ่าแมลงตามปกติเลยอย่างเงี้ยค่ะ มะเขือเทศปลอดสารก็ต้องสามารถที่จะเรียกร้องมูลค่าให้ผลิตภัณฑ์ได้มากกว่าเพราะว่าอันนี้เราดูแลอย่างดีด้วยกรรมวิธีที่ใส่ใจแล้วก็ ไม่มีสารพิษด้วยผู้บริโภครับไปแล้วดีต่อสุขภาพแน่นอนไม่โดนยาฆ่าแมลงแน่นอนอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราให้ story ขึ้นไปในในทิศทางนี้เนาะมันก็จะช่วยเพิ่มคุณค่าหรือมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ของเราได้เพราะฉะนั้นตอนนั้นจุดแข็งของไข่ผำของเราที่เราขึ้นไปนำเสนออ่ะมันก็คือความออร์แกนิกหลายๆอย่างมันเป็นสิ่งที่นักศึกษาแบบได้เตรียมข้อมูลไว้หมดแล้วเลยนะแต่แค่เหมือนกับณณวันนั้นเนาะทฤษฎีเราก็ยังไม่ได้ไม่ได้เริ่มเรียนกันสักเท่าไหร่เลยใช่ไหมคะมันก็เลยเหมือนกับว่าเราอ่ะจะแค่ยังไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เรารู้อ่ะมันต้องตอบคำถามอะไรกับกรรมการนะทำไมกรรมการถึงถามคำถามนี้เขาอยากรู้อะไรนะอ่าเพราะฉะนั้น ตัวเนี้ยมันคือคำถามที่ว่าทำไมถึงต้องมาบริโภคไข่ผำโรยข้าวของเรา มันดีกว่า อ่าคู่แข่งอย่างไรอ่าทีนี้ ไอ้ความเป็นออร์แกนิกนี่ก็ใช่ไอ้ความประโยชน์เห็นไหมเห็นตัวหนาๆใช่ไหมคะหน้าที่และประโยชน์ใช้สอยพื้นฐานของพวกเราคืออะไรคะโปรตีนจากธรรมชาติถูกไหม เออเราตอบหมดเลยไม่ยังไม่มีอะไรที่เราไม่ตอบเลยนะเนี่ยทั้งออร์แกนิกทั้งโปรตีนทั้งมันคืออะไรเอ่ยมันคือผงโรยข้าวแต่คราวนี้เรามีคำถามหนึ่งก็คือมันมีคำตอบหนึ่งที่เราตอบถูกนะก็คือคู่แข่งของเราในห้องนี้มีไหม นักศึกษาตอบกรรมการว่าไม่มีค่ะตอนนี้อาจารย์แบบปรบมือนะไม่มีเย่แต่ไม่มีคืออะไรคะลูกทำไมถึงไม่มีมีใครตอบอาจารย์มีใครนึกออกแล้วบ้างตอนนี้ว่าทำไมวันนั้นถึงไม่มีคู่แข่ง อ่ะกลุ่มสาวๆ <laughs> จำได้ไหมทำไมวันนั้นคำตอบที่ว่าไม่มีคู่แข่งถึงถูกต้องเพราะอะไรอ่ะตอบอาจารย์หนึ่งอีกรอบหนึ่งอาจจะเปลี่ยนคำตอบจากวันนั้นก็ได้นะ
วันวันนั้นที่ตอบไป เป็นผลิตภัณฑ์คนละประเภทค่ะ
อ่าเป็นผลิตภัณฑ์คนละประเภทแล้ว รู้ป่าวว่ากรรมการกรรมการอ่ะกำลังรอฟังต่อว่าคนละประเภทยังไง <laughs> กรรมการก็เลยถามว่าแล้วกลุ่มก่อนหน้านู้นใช่ไหมที่เขาทำโปรตีนไข่ผำอ่ะไม่ใช่คู่แข่งของคุณเหรออ่านี่โดนถามอาจารย์ทบทวนแล้วเราก็ตอบว่าไม่ใช่ถ้าให้ตอบใหม่วันนี้จะตอบว่าไม่ใช่เพราะอะไรเอ่ย นายพักนายพักตอบใหม่ตอบว่าอะไรดี สมมติตอบใหม่ว่าทำไมกลุ่มก่อนหน้านั้นน่ะที่เขาทำโปรตีนอะไรนะเขาทำผงชงหรืออะไรสักอย่างอะจากไข่ผำอะทำไมถึง
เขาทำค่ะ
เพราะเขาทำดีท็อกอ่าใช่ แต่ของเราทำอะไรคะ <laughs> ของเราเป็นผงโรยข้าวถูกไหมอ่า แปลว่าในห้องนั้นทั้งห้องอ่ะ ไม่ได้มีใครทำผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าผงโรยข้าวเลย มีแค่กลุ่มเรากลุ่มเดียวที่ทำผงโรยข้าว เพราะฉะนั้นในห้องนั้นก็เลยไม่มีคู่แข่ง แต่ว่าเอ่อผงโรยข้าวเนี่ยจริงๆแล้วคู่แข่งของเราก็คือแบรนด์ที่นำเข้าจากต่างประเทศนั่นก็คือฟูริกาเกะภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าฟูริกาเกะนะคะก็คือผงโรยข้าวเนี่ยแหละที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นอ่ะอาจารย์ถามซ้ำถามใครดีคุณพลอยยังไม่ได้ตอบเลยทำไมจะต้องกินผงโรยข้าวนี่ก็ปี้คำถามของกรรมการนะเนี่ยทำไมจะต้องกินผงโรยข้าวทำไมไม่กินอย่างอื่นมีอะไรให้กินตั้งเยอะแยะ
กินง่ายค่ะ
กินง่ายเออพวกเราเคยคิดไหมว่าทำไมต้องกินผงโรยข้าวอ่ะในฐานะอาจารย์ที่เป็นแฟนตัวยงของผงโรยข้าวที่จัดมาแล้วมากกว่าสิบรสชาติ <laughs> อาจารย์จะแชร์ให้ฟัง ก็คือจริงๆแล้วผงโรยข้าวอ่ะมันก็เหมือนถ้าถามว่าทำไมต้องกินผงโรยข้าวใช่ไหมมันก็เหมือนคำถามว่าทำไมต้องกินไอติมทำไมต้องกินช็อกโกแลตทำไมต้องกินสาหร่ายเถ้าแก่น้อย กรรมการอ่ะถามผิดรู้ป่ะ <laughs> เพราะว่ากรรมการอาจจะไม่ใช่แฟนคลับของผงโรยข้าวคำตอบที่เรามีให้ได้ก็คือผงโรยข้าวอ่ะมันเป็นอาหารที่มันเป็นอาหารชนิดนึงที่มันมีกลุ่มลูกค้าอยู่แล้ว โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าที่เป็นวัยรุ่น แล้วก็เด็กๆเลย ซึ่งถามว่าทำไมถึงชอบกินก็คือ มันทำให้ข้าวจืดๆอ่ะ ที่กินกับกับข้าวอ่ะอ่ะพูดภาษาบ้านเราก็คือมันบดแซ่บ <laughs> เข้าใจไหมแล้วการที่เราโรยข้าวเข้าไปมันทำให้ข้าวมีรสชาติแล้วก็กินกับอะไรก็อร่อยจะกินกับไข่เจียวก็อร่อยจะกินกับอะไรใครจะมีฝีมือในการทำอาหารเป็นยังไงแม้แต่เอาไข่ต้มมาให้เรากินกับข้าวเราก็กินอร่อยได้ เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเรา มันเป็นเหมือนรสชาติที่คนรุ่นใหม่อ่ะปลื้มอย่างน้องชายของอาจารย์อายุสิบสิบแปดสิบเก้าปีอย่างเงี้ยก็จะชอบเหมือนกันถ้าเกิดซื้อลูกชิ้นมาใช่ไหมแล้วก็กินเฉพาะข้าวกับลูกชิ้นมันก็ไม่อร่อยก็เลยต้องกินก็เลยต้องโรยข้าวเพื่อเพิ่มรสชาติเข้าไปอ่ะทีนี้มันก็เลยเป็นคำถาม ถ้าถามว่าทำไมต้องกินผงโรยข้าวมันก็เลยเหมือนคำถามว่าทำไมชอบกินไอติมทำไมชอบกินช็อกโกแลตทำไมชอบกินบิงซูเพราะว่าอะไรคะก็คนมันชอบนึกออกไหมคนมันชอบมันก็จะต้องสรรหา แต่การที่มันมีผงโรยข้าวรสไข่ผำมาเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นอะไรที่แปลกใหม่ใช่ไหมเพราะมันไม่มีมาก่อนในท้องตลาดพวกเราอะคิดผลิตภัณฑ์ที่แบบอาจารย์ว้าวมากเลยนะวันนั้นอาจารย์รู้สึกว่าเออมันใหม่มากๆกรรมการก็ว้าวแต่ว่าด้วยความที่พี่ๆเขาอะปีส่วนใหญ่ปีสี่กันหมดเลยแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วซักซ้อมกับอาจารย์สอบแทบจะสอบโปรเจกต์กันหมดแล้วเลยก็เลยเหมือนเตรียมการไปดีแล้วแต่พวกเราเหมือนกับว่าคิดด้นสดนะนะเวทีนั้นเลยแล้วก็อาจารย์ก็ยังแบบยังไม่ได้ซ้อมอะไรกับพวกเราเลยเนาะเราก็แบบแยกย้ายกันกลับบ้านอะไรอย่างนี้พักเหนื่อยใช่ไหมคะก็เลยจะงงๆกับคำถามของกรรมการนิดนึงแต่ว่าอาจารย์ก็เลยเห็นว่าเออไอเดียเนี้ยเดี๋ยวเรามาพัฒนาต่อกันในวิชาฝึกปฏิบัติงานต่อเลยทำให้ไม่ต้องคิดหัวข้อใหม่เนาะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยสิ่งที่เราคิดไปวันนั้นอ่ะก็จะจบไปละในรูปของ Product หรือผลิตภัณฑ์เนาะที่พวกเราได้เสนอขึ้นมา ส่วนนมนมเนี่ยอ่าพอดีวันนั้นอ่ะเราก็เหมือนกรรมการก็ยังไม่ get พวกเราเนาะว่าก็เรามาจากธุรกิจนวัตกรรมการเกษตรเรื่องเรื่องนมคือเรื่องที่เราเชี่ยวชาญมากถ้าเกิดเรียนแท็กษะนะคะมันจะเป็นอะไรที่แบบเราเชี่ยวชาญทั้งสุขภาพวัวเราเชี่ยวชาญทั้งวิธีการรีดนมวัวการให้วิตามินบำรุงวัวหรือแม้กระทั่งการฉีดวัคซีนวัวการทำให้วัวอารมณ์ดีก็อาจจะเป็นไปได้เราเรามีความเชี่ยวชาญในหลายหลายๆอย่างเลยที่เกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มของนมเนี่ยตั้งแต่เลี้ยงจนรีดจนเก็บรักษาหรือแม้กระทั่งแปรรูปผลิตภัณฑ์เราก็ยังถ้าเกิดเราแบบมีความสนใจใช่ไหมในสาขาธุรกิจนวัตกรรมการเกษตรของเราก็คือมันจะพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์นมได้เยอะมากเลยแต่ในวันนั้นเขาเรียกว่า pitching ถูกไหมลูกพอ pitching เนี่ยมันมีเวลาแค่ ห้านาที มันก็เลยทำให้เราต้องเลือกอะไรมา present แบบสั้นๆ จนทำให้อ่ะจุดอ่อนก็คือเรายังไม่ทันได้บอกเลยว่าจุดแข็งของพวกเราคืออะไร ความรู้ของพวกเราที่เชี่ยวชาญคืออะไรอ่ะซึ่งก็ไม่ผิดถือว่าพวกเราเก่งมากๆนะ เพราะว่าของเราเพิ่งปีสองเองอ่าอาจารย์ก็เลยแบบว่าภูมิใจในพวกเรามากแล้วก็ชื่นชมมากเลยที่แบบเออเราก็ยังไปคิดอะไรใหม่ๆ มีความ creative thinking เนาะที่ที่นำเสนอตรงนั้นได้ แล้วก็ส่งถ่ายทอดผลิตภัณฑ์ออกไป ทีนี้ ผลิตภัณฑ์เนี่ยตอนที่เราผลิตออกมาแล้วอ่านี่ก็ทำกันแล้วแบบว่ายังไม่ได้สอนเลยใช่ไหมนมนมเราก็มีโลโก้อะไรเจ้าวัวเขียวๆถูกไหมแต่เอ่อผงโรยข้าวเราได้ได้คิดโลโก้หรือยังเลย วันนั้นคิดโลโก้มันเป็นโลโก้หรือมันเราเรายังไม่ได้ทำเนาะเหมือนอาจารย์จะเห็นแค่มัน present เป็น เป็นรูปไข่ผำเฉยๆอ่ะ
ยังไม่ได้คิด
ทีนี้ อ่าเดี๋ยววิชาฝึกปฏิบัติการแต่ชำนาญแล้วแหละเทอมที่แล้วก็ได้คิดอ่ะหมูเด้งหมูเด้งไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเทอมนี้เราก็จะมาคิดตราสัญลักษณ์ให้กับผงโรยข้าวไข่ผำของเรานะคะว่าจะให้มันออกมาเป็นรูปแบบไหนดีถามว่าผลิตภัณฑ์ทำไมจะต้องมีตราสัญลักษณ์เพราะว่ามันจะได้บ่งบอกถึงความเป็นตัวเราไงว่าเราอ่ะเป็นเจ้าของตัวสินค้านี้แล้วก็เราก็จะต้องสร้างให้มันจำได้อะถูกไหมแฟนต้ามาม่า มีอันไหนไม่รู้จักบ้าง เอส แอนด์ พี นารายาดอยคำ พอเห็นปุ๊บก็จำได้แล้วก็อ๋อ อ่าให้ดี สิริพัฒน์เห็นดอยคำคิดถึงอะไรลูก
น้ำมะเขือเทศเลย
<laughs> อาจารย์อยากจะลองถามจังเลยเหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์แทบจะตอบน้ำมะเขือเทศได้เลย เพิ่งเพิ่งเมาท์มอยกันเพราะว่ามะเขือเทศเพิ่งได้มาจากไร่อาจารย์สุบันนะคะกินกันเป็นกล่องเลยเราก็มีความรู้สึกคิดถึงดอยคำมากๆอ่ากิตพงศ์เคยทานอะไรของ เอส แอนด์ พี คะ
มันคืออะไรครับ
<laughs> มันคืออะไรอ่าให้เพื่อนช่วยซีซีเรนาเคยทานอะไรของ เอส แอนด์ พี ไหมคะ
หนูก็ไม่รู้จักค่ะ
อ่ะหนูก็ไม่รู้จักเคยเดินไปตรง มันอยู่ตรงไหนวะโคราชเดี๋ยวกันนะโลตัสหัวทะเลเคยเดินกันไหมอ่ะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย เอส แอนด์ พี อยู่โลตัสหัวทะเลแล้วก็แปลว่าเกิดไม่ทันไอ้นี่ ชื่อนี้มีแต่ของอร่อย <laughs> เออ มันมันเป็นสโลแกนแต่ว่าแปลว่ารุ่นเราเนี่ยน่าจะเกิดไม่ทันแล้วแล้วกินอะไรไปกิน เอ็ม เค นี่เกิดทันไหม
ทันค่ะ
กินอะไรกินอะไร <laughs> ไปกิน เอ็ม เค ทีนี้ เอส แอนด์ พี อ่ะชื่อนี้มีแต่ของอร่อยชื่ออะไรคะอ่ะอาจารย์ให้สโลแกนว่า เอส แอนด์ พี ชื่อนี้มีแต่ของอร่อย
ของกินครับของกิน
<laughs> โอเคของกินมันก็จะมีพายในเซ็นทรัลอาจารย์ไม่แน่ใจอยู่ตรงไหนไม่รู้มีไหมแต่ว่าเดอะมอลล์มีโลตัสหัวทะเลมี ตรงอื่นอาจารย์ไม่ชัวร์เทอร์มินอลก็ไม่ชัวร์นะอ่ะ ที่ลดราคาบ่อยของ เอส แอนด์ พี คือพวกพายสับปะรดพายไก่พายหมูแดงอะไรพวกนี้แหละค่ะแต่มันมีทุกอย่างแหละตั้งแต่ข้าวกาแฟแล้วก็พวกพายขนมเบเกอรี่ ก็มีแต่ของกินนั่นแหละอ่ะแฟนต้ามีใครไม่รู้จักแฟนต้าบ้าง เดี๋ยวนี้กินเอสกันหรือเปล่าระหว่างเอสกับแฟนต้ากินอะไร
แฟนตาค่ะ
เอสครับเอส
<laughs> เสียงแตกเออแฟนต้าก็เป็นอะไรที่มีมาตั้งแต่แบบโบราณมากตั้งแต่รุ่นก่อนพ่อแม่อาจารย์จะโตอีกมั้งคือเก่ามากแฟนต้าแล้วพอ S S มันเป็นแบรนด์ใหม่ที่ถ้าในยุคอายุของอาจารย์นะ S ถือเป็นแบรนด์ใหม่เลยแล้วพวกร้านค้าก็จะเลิกขายแฟนต้าเอา S มาขายแทนแล้วพวกคนรุ่นเก่าๆก็จะแบบ ไม่พอใจอ่ะแบบว่าไม่อร่อยอ่ะเขาก็จะไม่กินกันเขาก็บอกว่ามันไม่อร่อยเหมือนแฟนต้าอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ส่วนตัวอาจารย์นะอาจารย์ก็รู้สึกว่ามันก็กินได้หมดแหละ ยิ่งบางคนก็จะแบบเป๊ปซี่เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยโค้กไม่ได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของผู้บริโภคเนาะแต่ที่แน่ๆโลโก้เหล่านี้ก็จะทำให้เราจำได้นะคะว่ามันคือแบรนด์อะไรมันใช่แบรนด์ที่เราเคยกินไหมซึ่งแปลว่าอะไรการมีโลโก้แบบนี้ ถ้าอร่อยจำถูกไหมคะเราก็เลือกซื้อซื้อซ้ำซื้อไม่ผิดตัวแน่จำโลโก้ได้โลโก้โดดเด่นขนาดนี้ไม่ต้องไปนั่งเอ๊ะคราวที่กินคราวที่แล้วเราซื้อยี่ห้ออะไรนะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าโลโก้โดดเด่นถูกไหมคะเราก็จำง่ายเพราะฉะนั้นโลโก้พวกนี้ก็เลยจะมีสัญลักษณ์ที่ที่ทำให้เราเกิดความจำได้เข้าใจง่ายว่ามันคือยี่ห้ออะไรแล้วก็ซื้อซ้ำได้ง่ายๆแต่ทีนี้ถ้าโลโก้โดดเด่นขนาดนี้แล้วกากไม่ไหวเลยโคตรไม่อร่อยเลยเป็นไงคะนักศึกษาเตรียมตัวตุยเลยใช่ไหมคะผลิตภัณฑ์นี้ก็ไม่น่าจะรุ่งแปลว่าอะไรการที่เรามีโลโก้แล้วเราต้องมั่นใจก่อนนะว่าของของเราอ่ะดีจริงผู้บริโภคจะตามหามาจริงๆเพราะฉะนั้นตอนที่เราริเริ่มทดลองตลาดก็อย่าเพิ่งเอาโลโก้มาแปะแล้วกันเนาะถ้ายังไม่มั่นใจเจ้าของยังไม่มั่นใจเลยว่าอร่อยหรือยังนะคะเดี๋ยวจะเสียชื่อตัวเองเปล่าๆเนาะเพราะฉะนั้นมันก็คือการสร้างสัญลักษณ์ที่ทำให้เราอ่ะแตกต่างจากคู่แข่งเห็นแฟนต้าเห็นเอสยังไงก็รู้ว่าคนละยี่ห้อกันแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าคู่แข่งเขากินอะไรก็ได้ก็แล้วแต่แต่ถ้าคู่แข่งเขายอมไม่ได้เขาจะกินแฟนต้าอย่างเดียวโลโก้ก็จะเป็นจุดแข็งที่ทำให้เขาเลือกที่จะซื่อสัตย์จงรักภักดีในตาผลิตภัณฑ์ของเรานะคะมันก็จะสามารถทำให้อาจจะเป็นส่วนช่วยเพิ่มมูลค่าแฟนต้าอาจจะขายแพงกว่าเอสประมาณหนึ่งบาทสองบาทสามบาทก็ได้เพราะผู้บริโภคแบบไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแบบอ๋อซื่อสัตย์ซื่อตรงมากต่อให้ขายแพงกว่าก็ยังไงก็จะซื้อแฟนต้าอันนี้เป็นต้นนะคะก็เป็นข้อดีของการส่งเสริมภาพลักษณ์ด้วยตาผลิตภัณฑ์ทีนี้นอกจากตาผลิตภัณฑ์ยี่ห้อหรือที่เราเรียกว่ายี่ห้อหรือเราเรียกว่าโลโก้ก็ได้มันก็จะมีเรื่องของการเพิ่มมูลค่าด้วยอะไร packaging ถูกไหมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ packaging นะคะว่าไอ้วิ vitamin water อันเนี้ยของยันฮีเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันขายแพงกว่าน้ำปกติถูกไหมพอมันขายแพงกว่าน้ำปกติเขาก็พยายามจะคิดแพ็กเกจที่มันดูล้ำสมัยล้ำยุคล้ำค่าหนาสีแปลกๆมีห่วงให้หิ้วด้วยอะไรด้วยอ่ะก็เพื่อเอามาให้รูปร่างหรือรูปลักษณะของมันมีความโดดเด่นขึ้นมาทำให้ผู้บริโภคจำได้หรือว่ารู้สึกคุ้มค่าเออแพ็กเกจดีเนาะคุ้มค่าที่จะซื้ออะไรแบบนี้แต่ว่าหน้าที่หลักเลยของบรรจุภัณฑ์สิ่งแรกที่เราจะต้องคิดก่อนที่จะออกแบบก็คือต้องคิดผลิตภัณฑ์ที่มันเหมาะสมแก่การป้องกันความเสียหายให้กับผลิตภัณฑ์นะคะถ้าเราเป็นขนมเคี้ยวกรุบกรอบสังเกตไหมว่าลมเยอะกว่าขนมอีกเพราะว่าอะไรคะถ้าเกิดเขาไม่ใส่ลมเยอะขนาดนั้นนะไอ้พวกเลพวกขนมอะไรที่มันกรุบกรอบอะตอนที่เขาวางทับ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 กันอะมันก็จะเละมันก็จะไม่เป็นมันฝรั่งแผ่นถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาก็เลยอัดลมเข้าไปให้มันโป่งๆพองๆเนาะเพื่อปกป้องไม่ให้อ่าแต่ในความรู้สึกเราคือไงคะถุงขนาดนี้ขนมมีเท่าไหร่ลูก <laughs> อยู่ก้นถุงอันนี้ก็เป็นการที่แบบที่เรารู้สึกเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมมันได้น้อยจังซึ่งวัตถุประสงค์ของการโป่งพองของมันเนาะก็คือเพื่อปกป้องตัวผลิตภัณฑ์ของมันนั่นเองเพื่อไม่ให้มันแบบว่าถูกทับถมกรอบอะไรแต่ว่าถ้าเรากระแทกหรือจับเขย่ามากๆมันก็หักได้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นยุทธศาสตร์หนึ่งแต่พอเป็นกระป๋องเห็นไหมเขาขายแพงขึ้นเลกระป๋องหรือพริงเกิลกระป๋องหรือแม้แต่โกแกะโกแกะกระป๋องอย่างเงี้ยค่ะเพราะอะไรคะมันปกป้องผลิตภัณฑ์ได้ดีขึ้นทั้งที่มันแพงกว่าบางครั้งปริมาณเท่ากันแต่ว่าถ้าซื้อแบบกระป๋องก็จะแพงกว่าแต่ผู้บริโภคก็เลือกที่อยากจะซื้อแบบกระป๋องเพราะอะไรคะมันสะดวกเก็บก็ง่ายกินได้หมดปิดฝากินต่อได้ไม่เลอะมืออะไรก็ว่าไปก็เลยยอมที่จะจ่ายแพงกว่าเพื่อความสะดวกกว่าก็พอใจที่จะจ่ายขึ้นมาได้เพราะว่าอ่าพวก บรรจุภัณฑ์มีสร้างคุณค่า มีการสร้างคุณค่าให้กับผลิตภัณฑ์นั้นได้ หรือแม้แต่บางคนแบบถึงขั้นมองว่ากินมันฝรั่งที่มันแผ่นแตกแล้วมันไม่อร่อยอยากกินเป็นแผ่นเต็มๆอ่ะความจิตส่วนตัวนึกออกไหมก็ยอมที่จะจ่ายในราคาที่สูงกว่าเพื่อให้ได้กินมันฝรั่งทุกๆแผ่นแบบเต็มแผ่นอาจจะชอบกินทั้งแผ่นอะไรอย่างเงี้ยแบบมันกว่าไงหรือบางคนชอบกินโกแก่จากกระป๋องแล้วถึงมันจะออกมาจากกระทะเดียวกันโรงงานเดียวกันหม้อเดียวกันแต่มันกินกับกระป๋องมันอร่อยกว่าในความรู้สึกส่วนตัวนึกออกใช่ไหมคะอันเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เราสามารถนำมาเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ได้หมดเลยในลักษณะของการออกแบบ ตัวบรรจุภัณฑ์นะคะเพราะฉะนั้นก็มีสองเรื่องแล้วนะก็คือเรื่อง ฉลากของผลิตภัณฑ์หรือป้ายโลโก้ของผลิตภัณฑ์เนาะแล้วก็มาที่เรื่องของบรรจุภัณฑ์แล้วแปลว่าอะไรสินค้าของพวกเราที่คิดกันวันนั้นเดี๋ยวจะต้องมาคิดต่อในเรื่องของบรรจุภัณฑ์ว่าเราจะบรรจุใส่ห่อแบบไหนให้มันดูดีดูน่าซื้อดูขายได้แพงแล้วก็ปกป้องสินค้าของเราได้ อย่างนมก็จะมาเป็นกล่องอยู่แล้วเนาะอ่ะอันนี้โออิชิทำไมมาเป็นกล่องเป็นขวดมันกินไม่หมดใช่ไหมคะ ถ้าขวดเล็กมันก็ต้นทุนสูงเขาก็เลยเลือกที่จะใช้กล่องเพราะกล่องมันต้นทุนต่ำกว่าแล้วก็ปริมาณกล่องก็อาจจะเพียงพอต่อการกินหนึ่งมื้อหนึ่งครั้งกินเสร็จแล้วก็ทิ้งเลยของผู้บริโภคบางคน ส่วน ซิต้าอันนี้คืออะไรคือแบบบางทีมันเป็นสินค้าใหม่สินค้าหรือบางครั้งลูกค้าอาจจะแค่อยู่ในกลุ่มขี้ลืมไปต่างจังหวัดไม่ได้พกครีมอาจจะไม่ใช่ขี้ลืมก็ได้แต่ขี้เกียจมีอยู่สองอย่างนี่คือตอบสนองความความต้องการของผู้บริโภคเลยนะหนึ่งขี้ลืมไปต่างจังหวัดแล้วไม่ได้เอาพวกเครื่องสำอางไปสองขี้เกียจไปต่างจังหวัดแล้วขี้เกียจพกของชิ้นใหญ่ๆหนักๆไปก็เลยทำให้ไปซื้อ อ่ะสามมีกลุ่มเป้าหมายไหนกลุ่มนักศึกษาที่ได้เงินเดือนจากพ่อแม่เป็นเดือนๆจะให้ซื้อขวดใหญ่ก็เดี๋ยวเงินหมดจะได้ตังค์อ่ะกลุ่มที่สามก็กลายเป็นกลุ่มที่รายได้น้อยหรือว่ายังไม่อยากจะซื้อทีละเยอะๆเพราะไม่แน่ใจว่าใช้ดีหรือเปล่ากลุ่มที่สี่แล้วนะกลุ่มอยากลองของอยากทดลองอยากลองดูก่อนอยากแต้มดูหน่อยๆนึงอ่ะไม่อยากซื้อกระปุกใหญ่กลัวไม่ชอบกลัวใช้ไม่ดีกลัวใช้แล้วแพ้อ่ะเพราะฉะนั้นก็เลยออกมาเห็นไหมคะเป็นซองแบบนี้ที่เราเห็นตามเซเว่นเพียบเลย กลุ่มที่ห้าที่นึกถึงคือใครกลุ่มขี้เบื่อเปลี่ยนมันทุกเดือนเครื่องสำอางอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมไม่อยากใช้ยี่ห้อเดิมก็ซื้ออันนี้เขาก็เลยออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ของลูกค้า ไม่ว่าจะขี้เบื่อขี้ลืมขี้หนักขี้เกียจ ขี้เงินน้อยนะคะแล้วก็ขี้เบื่อก็ออกมาเป็นสินค้าไซส์ทดลองได้หลายๆไซส์เป็นต้นนะคะที่เราเห็นอยู่ในเซเว่นนั่นเองเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดเราผลิตเราจะต้องใส่อะไรบ้างอันนี้จำสไลด์อาจารย์ในวันนี้นี่คือแบบเอาไปทำมาหากินได้เลยนะเผื่อคิดไม่ออกอุ้ยอาจารย์หนูจะผลิตหนูจะผลิตสินค้าแล้วอ่ะอาจารย์ฉลากมันจะต้องมีอะไรบ้างอ่ะเปิดสไลด์ดูได้เลย มีอะไรบ้างมีโลโก้มีรายละเอียดของสินค้ามีตราผลิตภัณฑ์มีข้อมูลการผลิตเราผลิตมาวันไหนหมดอายุวันที่เท่าไหร่ ใครขายให้เบอร์ให้ที่อยู่เขาด้วยนะเดี๋ยวเขาเผื่อเขาอยากสั่งซื้อเพิ่มนะคะผลิตที่ไหน แล้วมีคำแนะนำไหมทดสอบการแพ้มีไหมอะถ้าเป็นสารเคมีหรือสังเกตไหมขนมพวกนี้เขาจะบอกให้บริโภคแต่น้อย เขากลัวเรากินเยอะลูกแต่เขาแนะนำแล้วนะ เราจะกินเยอะหรือไม่เยอะเรื่องของเราแต่เขาแนะนำแล้วให้บริโภคแต่น้อยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดกฎหมายกำหนดไว้ยังไงก็อย่างเช่นข้อมูลทางโภชนาการการขออย.ถ้าเป็นอะไรก็จะต้องมีคำเตือนคนท้องห้ามใช้คนป่วยประเภทไหนห้ามใช้ อะไรที่กินไม่ได้ห้ามกินหรือกลืนอ่ะอย่างยาสีฟันเขาจะเขียนว่าเด็กอายุเท่าไหร่คะต่ำกว่ากี่ขวบห้ามห้ามกินหรือกลืนอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครกลับบ้านไปก็ลองไปสำรวจสลากสินค้ากันดูนะคะว่ามีอะไรเขียนอยู่บ้าง ต่อไป อ่านี่ก็เป็นตัวอย่างเหมือนกันว่าไอ้กล่องเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรได้บ้าง บรรจุภัณฑ์มีหน้าที่อะไรได้บ้าง ก็จะเป็นช่วยกันป้องกันเนาะ ไม่ให้มันได้รับแรงกระแทก อย่างเช่นพวก iPhone พวกอะไรก็จะเป็นลักษณะหลายๆชั้นใช่ไหมคะ พวกมือถือ เพราะว่าป้องกันการกระแทกเนาะ มีกระดาษ มีพลาสติก มีอะไรรองหลายชั้นเลย อย่างแชมพูก็ที่เป็นหัวปั๊มใช่ไหม มันก็จะช่วยให้แบบเราอาบน้ำอย่างเงี้ย กว่าจะหมุนฝาขวดก็ใช้ลำบากเนาะ พวกหัวปั๊มก็เป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งนะ เป็นอีก เขาเรียกว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่ง สิ่งประดิษฐ์หนึ่งแล้วกันที่พวกเราก็อ่าสะดวกสบายต่อการใช้งาน ถ้าเกิดจะแบบกดใช้ได้เลย อาบน้ำอยู่ตัวเปียกแล้วก็เอามือไปปั๊มปั๊มปั๊มอ่ะสระผมได้ ก็จะสะดวกกว่าไอ้แบบบีบๆที่จะต้องใช้สองมือใช่ไหมคะ ไอ้ปั๊มปั๊มก็เราอาจจะใช้มือเดียว นี้ก็ถูกออกแบบขึ้นมา อีกอันนึงก็คือออกแบบมาให้ประหยัดพื้นที่แล้วก็สะดวกต่อการขนส่ง อันนี้เราจะเห็นได้เยอะในพวกผลิตภัณฑ์จำพวกเฟอร์นิเจอร์เนาะ ที่แบบสั่ง Shopee Lazada สั่งเก้าอี้สั่งโต๊ะมาแล้วเขาก็จะพับๆแกะๆมาขันน็อตออกบ้างหรือเป็นแบบพับบ้างเพื่อให้มันสะดวกต่อการขนส่งมาหาเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่พวกเฟอร์นิเจอร์ที่สามารถพับเก็บได้อะไรได้มันก็จะเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายได้ด้วยก็คือสามารถขายออนไลน์ได้เพราะว่าประหยัดพื้นที่ในการขนส่งได้ ถ้าเกิดเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆพับไม่ได้ก็แปลว่าอะไรคะมันก็จะมีช่องทางการขายอย่างเดียวก็คือเป็นแบบ walk in ลูกค้าก็จะต้องเดินไปชื่นชมที่หน้างานแล้วก็ต้องใช้รถกระบะใช้รถอะไรที่แบบขนกลับบ้านอันนี้ก็จะไม่สะดวกนะคะเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ผู้ผลิตเนาะว่ามองไปที่กลุ่มลูกค้าแบบไหน อ่ะอย่างแบบซองอย่างเช่นพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นของกินเราก็จะเห็นว่าถ้ามันกินครั้งเดียวไม่หมดมันก็จะมักจะถูกออกแบบในลักษณะของถุงซิปล็อกใช่ไหมเพราะว่าจะได้ไม่โดนอากาศหลังจากที่เราเปิดรับประทานแล้วถ้าเกิดไซส์มันไม่ใช่ไซส์ที่ทานครั้งเดียวหมดก็ก็จะเริ่มเห็นว่ามันมีไซส์ซิปล็อกนะคะอย่างเช่นถุงขนมต่างๆอ่ะแล้วมีอะไรบ้างอันนี้มันมีอีกฟังก์ชันหนึ่งป้องกันการถูกขโมยเออเราสงสัยไหมว่าทำไมพวกถ่านพวกแฟลชไดรฟ์อ่ะมันต้องมีกระดาษอันใหญ่ๆมาทั้งที่ของมันชิ้นเล็กนิดเดียวแต่แบบแพ็กเกจมันใหญ่มากบางทีก็เป็นพลาสติกเป็นเบิ่มเลยอะไรเงี้ยจริงๆคือเขาจงใจไม่ให้แบบมันอันเล็กไงไม่ให้เราไปแอบหลอยใส่กระเป๋ามาไงลูก <laughs> ก็คือการการขโมยนั่นเองก็เลยจะต้องเอาไปใส่แพ็คที่มันใหญ่ๆที่มันแขวนได้หรืออะไรได้ที่มันเห็นได้ชัดนะคะเพื่อป้องกันการถูกขโมยนั่นเองนั่นก็เป็นฟังก์ชันของบรรจุภัณฑ์นะคะต่อไปในเรื่องของราคาเราจะตั้งราคายังไงเอ่ย ในหลายๆที่แล้วก็อาจารย์หลายๆคนจะบอกนักศึกษาอยู่เสมอว่าการตั้งราคาที่ถูกกว่าไม่ใช่กลยุทธ์ที่เหมาะสมนะเพราะมันไม่ใช่วิธีการแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนไม่ว่าเราจะผลิตอะไรก็ตามกลยุทธ์ที่เราไม่ควรทำอันนี้อาจารย์แนะนำว่าไม่ควรทำมากที่สุดก็คือการที่เราบอกว่าเราถูกกว่าคู่แข่งโดยที่อันนี้คือหมายถึงว่าเป็นเป้าประสงค์หลักของเราเลยนะคือเหมือนกับว่าจริงๆเราก็ไม่ได้กำไรมากเท่าไหร่หรอกแต่เราตั้งใจจะตั้งราคาให้มันถูกกว่าคู่แข่งถ้าเป็นอย่างนี้ไม่แนะนำแต่ถ้าหมายถึงว่าเราได้กำไรเพียงพอจนพอใจแล้วแต่แค่เราหาต้นทุนวัตถุดิบได้แหล่งวัตถุดิบได้ดีเราผลิตเองได้ไม่ว่าจะคิดยังไงมันก็จะได้ราคาเท่านี้จริงๆแล้วมันบังเอิญบังเอิญมันถูกกว่าคู่แข่งซะด้วยแต่มันไม่ใช่ความตั้งใจหลักของเราเลยนะเราไม่ได้ตั้งใจเราไม่ได้ตั้งใจไปไปขายถูกกว่าเขาจริงๆนะแต่เราเอากำไรเต็มที่ของเราแล้วอ่ะมันยังถูกกว่าเลยอันนี้โอเคเพราะว่าอะไรคะเพราะถ้าเรากดตัวเองลงเพื่อให้ถูกกับเขาถูกกว่าเขาเราจะตายในระยะยาวเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรายังไม่ได้กำไรเท่าที่ควรไงลูกเดี๋ยวถ้าเกิดเราต้องการทำการตลาดเราก็ไม่เหลือพื้นที่นึกออกไหมไม่เหลือพื้นที่ของช่องว่างระหว่างราคาเราอยากแถมก็เราโอ้โหบีบตัวเองแล้วอะคอแข็งแล้วอะไม่ถึงว่าบีบเค้นคอตัวเองเกือบตายแล้วอะอยากแถมก็ไม่ได้อยากทำโปรโมชั่นก็ไม่ได้อยากกระตุ้นยอดขายก็ไม่ได้เพราะอะไรเพราะขายถูกที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วเพื่ออะไรเพื่ออยากจะทำลายคู่แข่งแต่คราวนี้แล้วถ้าคู่แข่งมันก็ตัดสินใจเกิดมันรวยกว่าเรามันตัดสินใจบี้ราคาลงมาเพื่อที่จะฆ่าเราบ้างล่ะเอออันนี้มันก็จะเป็นเป็นจุดอ่อนนะคะถ้าเกิดเราใช้กลยุทธ์นี้มันก็จะเป็นเป็นจุดที่ไม่ควรกระทำเพราะฉะนั้นการที่เราจะราคา ดีกว่าเขาได้ ต้องขอให้เป็นจุดแข็งของตัวเองจริงๆ ก็เลยสามารถทำให้ราคาดีกว่าเขาโดยที่ไม่ได้ลำบากลำบนอะไรเลย ไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนอะไรเลยในการขายราคานี้ ถ้าเธอขายได้ราคาเท่าฉันฉันก็โอเคนะ แต่ว่าสำหรับฉันฉันไม่เดือดร้อนฉันรวยถ้าฉันจะขายเท่านี้ อันนี้คือเป็นถึงจะเป็นทางเลือกหนึ่งอย่างเช่น กรณีที่อย่างที่กลุ่มของ อ่านนมนมเนาะที่บอกว่าวันนั้นเราบอกว่าทำไมต้องขายต้องซื้อนมจากแพลตฟอร์มเราเราบอกว่าเพราะว่าเราราคาถูกกว่า ทำไมเราถูกกว่า ก็เพราะว่าเราเลี้ยงวัวเอง เราพาสเจอร์ไรซ์เอง เพราะเรามีความรู้เราจบธุรกิจนวัตกรรมการเกษตรอ่าแทกการผลิตสินค้าเกี่ยวกับสัตว์เราก็เลยทำทุกอย่างด้วยตัวเองได้ แล้วก็ไม่ได้เน้นปริมาณแต่เน้นเน้นความเชี่ยวชาญแล้วก็ราคาที่ถูกกว่า หรือเน้นปริมาณก็ได้เน้นการใช้ปริมาณเยอะๆทำให้ต้นทุนมันถูกก็ได้ เพราะฉะนั้นการที่ขายถูกไม่ได้การตั้งใจที่จะไปทำลายคู่แข่งหรือไปกดราคาให้ต่ำกว่าเขา แต่ได้กำไรเต็มที่จนพึงพอใจแล้วมันราคาต่ำกว่า อันนี้เขาเรียกว่ามันก็เป็นราคาที่เหมาะสมนะคะ เมื่อเปรียบเทียบระหว่างต้นทุนแล้วอ่าได้ค่าแรงแล้ว ได้ค่าลูกจ้างแล้ว ได้ค่าน้ำค่าไฟค่าผลิตภัณฑ์แล้วค่าเลี้ยงวัวแล้ว ได้โบนัสแล้วขายได้ในราคานี้จริงๆ ก็จะเป็นราคาที่เหมาะสมนั่นเอง ทีนี้แต่ถ้าเราไปกดราคา ก็อย่างที่บอกไปว่า เรายังไม่ได้กำไรที่พึงพอใจ เรายังไม่ไม่เห็นกำไรที่ชัดเจนนะก็เราไปกดราคา เราก็อาจจะขายได้ในช่วงต้น แต่สุดท้ายเราจะไม่มีเงินในการบริหารบริษัทของเรา อันนี้ก็เป็นข้อควรระวัง แล้วก็ให้พวกเราจำไว้ถ้าเกิดอนาคตจะมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองเราก็จะกำหนดราคา ทีนี้ต้นทุนผลิตภัณฑ์ก็คืออะไร อย่าลืมคิดนะนอกจากค่าแรงตัวเอง ค่าลูกจ้าง เงินเดือนพนักงานมันมีค่าวัสดุ ค่าเครื่องมือ ค่าสถานที่ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าที่เราจะลดราคาในการส่งเสริมการขาย เราก็จะทำโปรโมชั่น เราไม่ได้อยู่ๆทำโปรโมชั่นฟรีๆนะลูก ตอนที่เราทำโปรโมชั่น เราจะต้องเอาราคาที่เรายอมสูญเสียหรือกำไรที่เรายอมที่จะสูญเสียน่ะมารวมไว้ในต้นทุนด้วยนะว่าอันนี้ค่าทำโปรโมชั่น แล้วก็จะทำป้าย จะทำโฆษณา เราก็ต้องเอามารวมในต้นทุนด้วยนะลูก แล้วค่อยตั้งราคาผลิตภัณฑ์ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเราต้องรู้ตั้งแต่ต้นนะ ว่าเราจะทำการตลาดและช่องทางการจัดจำหน่ายด้วยวิธีไหนบ้าง แล้วสิ่งเหล่านั้นที่เราคิดอ่ะ มันคิดเป็นมูลค่าเงินเท่าไหร่ เราจะได้เอามาบวกรวมไว้กับราคาทุน ก่อนที่จะตั้งเป็นราคาขาย แปลว่าอะไรเอ่ย ถ้านักศึกษาเคยเห็น ขายบ้านแถม ไอโฟน นึกออกไหม ซื้อบ้านเดี่ยวแถมฟรีรถมอเตอร์ไซค์เวฟหนึ่งคัน มีใครคิดว่าเขาแถมจริงบ้าง เขาคิดตังค์เราไว้แล้ว ในราคานั้นแหละ ในต้นทุนนั่นแหละ เขาไม่ได้แถมจริงๆหรอก แต่ว่า อ่า เขาก็จะเอามาทำโปรโมชั่นให้เราไง อันนี้คือหลักการที่เขาเรียกว่าหลักการตลาดนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้านักศึกษาจะขายอะไรแพงๆ เราก็แค่ไปเอาของแถมเนาะ แล้วก็อย่าลืมคิดต้นทุนไว้ด้วย แล้วเราก็บอกว่าขายอันนี้ซื้อหนึ่งได้ถึงสองอ่ะนึกออกไหมซื้อสองได้ถึงสามก็ว่าไป จริงๆก็คือจะขายราคานั้นแหละ ทำให้มันน่าสนใจเฉย อันนี้ไม่ได้หลอกลวงนะ แต่เป็นแค่การที่เราวางแผนการตลาดเฉยๆว่าเราอยากจะตั้งให้ลูกค้าหรือผู้บริโภคเนี่ยมีความรู้สึกว่าราคาของสินค้านี้ราคาปกติมันคือเท่านี้นั่นแหละ เพื่ออะไรเพื่อวันหนึ่งถ้าเราไม่แถมเราก็จะได้ขายราคานั้นได้อยู่ดีเผื่อวันหนึ่งเศรษฐกิจไม่ดีค่าใช้จ่ายในโรงงานเยอะวันนั้นเราก็อาจจะยังไม่แถมก็ได้ หรือ อ่าอยากกระตุ้นยอดขายอยากให้ลูกค้าเพิ่มขึ้นช่วงนี้มีรายจ่ายเยอะบริษัทมีรายจ่ายเยอะยอดขายไม่ค่อยออกเลยก็เลยยอมที่จะได้กำไรน้อยลงแล้วก็ตั้งเป็นราคาแถมหรือราคาโปรโมชั่นไปลดราคา ยี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าไปแต่ทุกอย่างอย่าลืมว่ามันเป็นต้นทุนหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าคำนวณไม่ดีมันจะค่อยๆเจ๊งมันจะไม่เจ๊งทันทีหรอกมันจะค่อยๆเจ๊งจะค่อยๆรู้สึกว่าทำงานเหนื่อยขายของได้เยอะแต่ว่าไม่ได้กำไรนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะต้องเอาไปอยู่ในส่วนของการวางแผนให้ดีเหมือนกัน ทีนี้ราคาของคู่แข่งขัน มีกลุ่มไหนเอ่ยกลุ่มไผ่ผำเนาะได้ตอบกรรมการไปแล้วว่าอันนี้ก็ถูกต้องเหมือนกันที่กรรมการชมว่าอ๋อเราคิดทำไมเราถึงขายราคานี้ใช่ไหมเราก็บอกว่าก็ดูจากยี่ห้ออื่นนะเนาะที่เขาขายราคานี้กัน เพราะฉะนั้น ถูกต้องตามทฤษฎีเลยก็คือการนำราคาของผลิตภัณฑ์ประเภทเดียวกันที่คล้ายกันหรือคุณสมบัติคล้ายกันเนี่ยมาตั้งราคาให้มัน เท่าเทียมกันหรือใกล้เคียงกันนะมันจะได้ไม่เกิดการเปรียบเทียบเกินไปว่าโอ้ยยี่ห้อนู้นเท่านู้นยี่ห้อนี้เท่านี้แต่เราก็จะเห็นได้เยอะเลยในแง่ของถ้าเราไปโลตัสยี่ห้อโลตัสก็จะต้องถูกที่สุดถูกไหมแต่ว่าอาจารย์ก็มีความรู้สึกว่าอ่ายี่ห้ออื่น ทำไมขายแพงแพงขึ้นอ่ะแพงกว่าร้านโชห่วยอะไรอย่างเงี้ยก็แปลว่ามันเป็นการกระตุ้นยอดขายของโลตัสที่ที่อยากจะขายยี่ห้อของตัวเองมากกว่า ที่จะขายยี่ห้อของคู่แข่งแต่ด้วยความที่เขาเป็นแพลตฟอร์มใช่ไหมโลตัสก็เป็นแพลตฟอร์มเหมือนกันนะก็คือเอาสินค้าหลายๆอย่างมาก็แปลว่าอะไรแปลว่าเขาได้ได้กับได้ไม่มีเสียเลยถ้าขายของคู่แข่งได้ก็ได้ค่า shelf ได้ค่าให้คนอื่นเขามาเช่าที่ถ้าขายของตัวเองได้ก็ได้ทั้งกำไรได้ทุกอย่างเลยแถมของตัวเองก็ขายในราคาที่ถูกกว่าเพราะอะไรคะไม่ต้องเช่าที่ไม่ต้องเช่า shelf ของตัวเองอย่างนี้ แต่ถ้าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย ถ้ามันดู luxury กว่าล่ะดู high grade กว่าดูน่าสนใจกว่าเราตั้งราคาสูงกว่าคู่แข่งได้ไหมก็ได้เพราะมันมีความน่าสนใจกว่าคู่แข่งรู้ว่า อันนี้คือออร์แกนิกนะอันนี้ไม่ออร์แกนิกนะคู่แข่งรู้อุ้ยออร์แกนิกแพงกว่าห้าบาทแต่มันดีมันดีนะเราจะได้ไม่เสี่ยงมะเร็งไงอ่ะคู่แข่งก็เลือกที่จะออร์แกนิกดีกว่าเอ้ยไม่ใช่คู่แข่งดิลูกค้าก็เลือกที่จะซื้อสินค้าเราไม่ซื้อของคู่แข่งเพราะว่ารู้สึกว่าอยากได้ความออร์แกนิกนะคะอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนั่นเอง อ่ะต่อไปก็จะเป็น ช่องทางการจัดจำหน่ายที่เราได้คิดกันว่าเราจะขายสินค้าของเราที่ไหนได้บ้างทีนี้ก็แล้วแต่เลยเรื่องของรูปแบบสถานที่ขายนะคะอย่างเช่นห้างร้านเป็นไงเซเว่น shelf ในห้างหรือจะเป็นรถเปิดท้ายดีหรือจะเป็นตลาดนัดดี หรือจะออนไลน์ก็ได้เพราะฉะนั้นช่องทางมันมีหลายช่องทางเลยขึ้นอยู่กับสินค้าของเราว่ามันเหมาะกับผู้บริโภคแบบไหนไม่ว่าจะเป็นร้านขายของเฉพาะร้านขายของชำร้านสะดวกซื้อเป็นพวกแผนกต่างๆหรือเราจะเร่ขายดีเข็นขายดีไหม ขายในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือสุดท้ายก็คือขายในออนไลน์ซึ่งเป็นเทรนด์ของปัจจุบันเนาะก็คือการขายออนไลน์นั่นเอง ทีนี้เราจะพิจารณาจากอะไรล่ะว่าถ้าเกิดเราจะขายสินค้าเนี่ยเราจะขายที่ไหนเราก็ต้องดูก่อน ย้อนกลับไปที่คำถามแรกของ Business Model Canvas ว่า กลุ่มลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใครอ่ะลูกค้าเราเป็นกลุ่มตลาดนัดกลุ่ม TikTok กลุ่มโซเชียลใช่ไหมหรือกลุ่มอะไร มีคู่แข่งหรือผลิตภัณฑ์อะไรประเภทเดียวกันอยู่ใกล้ๆเราไหม จะขายลูกชิ้นไปเช็คซิจะขายลูกชิ้นในที่ที่เราไปจองที่เนี่ยมีลูกชิ้นกี่ร้านจะไปขายของเซฟวันเอออยากไปขายชาชีสในเซฟวันลองไปสำรวจตลาดดูก่อนที่ชาชีสมันอยู่ซอยไหนบ้างต้นซอยกับท้ายซอยน่าจะพอขายได้ไหมไปวางข้างกันก็ไม่น่าจะได้เดี๋ยวเดี๋ยวคู่แข่งยังไม่ทันหิวน้ำเลยเดี๋ยวจะเลือกไม่ถูกว่าจะซื้อของเราหรือของคู่แข่งดีอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องสำรวจตัวคู่แข่งด้วย ไปเช็คปริมาณอ่าแปลว่าอะไรก่อนที่จะไปขายของที่ตลาดไหนไปเดินช้อปปิ้งดูก่อนดีไหมว่าคนมันเข้าช่วงไหนคนชอบเดินซอยไหน คนชอบกินอะไรซื้ออะไรกันเยอะอ่ะก็ต้องไปเดินสังเกตต่างๆให้ดีก่อนเนาะว่าบริเวณบริเวณนั้นเป็นยังไงบ้างหรือแม้กระทั่งสินค้าของเราจะขายออนไลน์เราก็ลองไปส่องดูดีไหมว่าช่องคนอื่นเป็นยังไงบ้างเขาขายอะไรกันบ้างนะคะ สถานที่ตั้ง อยู่ในกลุ่มลูกค้าที่พวกเราจะขายหรือเปล่าอย่างอย่างเช่นอยากขายคนแก่แต่ไปตั้งในตลาดนัดกลางคืนเออไปเดินดูหรือยังว่าตกลงคนแก่เดินตลาดนัดกลางคืนไหมในพลาซ่าคนแก่เดินหรือเปล่า หรือต้องไปตลาดรถไฟจิระตอนเช้าเออคนแก่อยู่ตรงไหนมากกว่ากันอ่าอันนี้ก็คือการที่เราไปดูนะคะว่าจุดที่เราจะไปอยู่ไปขายเนี่ยมันครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายของเราที่เราอยากจะขายหรือเปล่า แล้วก็อีกอันนึงคือสถานที่ตั้งว่ามันเดินทางเข้าถึงง่ายปลอดภัยไหมแปลว่าถ้าเกิดจะขายร้านกาแฟริมทุ่งเนี่ย มันก็ขายได้นะถ้าร้านกาแฟริมทุ่งหรือโรงคั่วกาแฟริมทุ่งแต่ช่วยดูทางเข้าตัวเองด้วยนะลูกแบบถ้ารถเก๋งเข้าไม่ได้ แล้วจะยังไงต้องนั่งรถแต๊กๆเข้าไปกินกาแฟมันก็ไม่ได้ใช่ไหมลูกเดี๋ยวมันจะขายยากนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูด้วยว่ากลุ่มเป้าหมายของเราอ่ะเดินทางง่ายไหมปลอดภัยสะดวกสบายหรือเปล่าหรือว่ามีถนนหนทางเข้าถึงหรือยังลาดยางหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะแล้วมันเป็นสินค้าที่จำเป็นจะต้องให้ลูกค้าไปถึงหน้าร้านไหมหรือว่า หรือว่าไม่จำเป็นอย่างเช่นเราไปเปิดร้านไปเช่าร้านในจุดที่รถยนต์เข้าไม่ได้แต่มอเตอร์ไซค์เข้าถึงเพราะอะไรกลุ่มลูกค้าเราเป็นกลุ่ม Grab กลุ่ม ไลน์ แมนเป็นกลุ่มที่สั่งอ่าออนไลน์เท่านั้นอย่างนี้เราก็ไม่อาจจะไม่ต้องไปเช่าหน้าร้านที่มันมีที่จอดรถเยอะก็ได้นะคะก็แล้วแต่วิเคราะห์ไปตามกลุ่มเป้าหมายได้เลย อ่ะ P ตัวสุดท้ายละ P ที่เรียกว่าโปรโมชั่น ก็คืออะไรโปรโมชั่น สรุปง่ายๆโปรโมชั่นมันก็คือการส่งเสริมการตลาดหรือการสื่อสารกันเนี่ยแหละระหว่างผู้ให้บริการแล้วก็ผู้บริโภคนะคะเพื่ออะไรเพื่อใช้กระตุ้นการขายนั่นเองทีนี้ การที่เราโฆษณาหรือว่าส่งเสริมการขายในหลายๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์การการลดราคาการให้สแตมป์การให้สะสมแต้มการให้แอดกลุ่มไลน์การให้เข้ากดไลค์ใน Facebook อะไรต่างๆนานามันก็คือเพื่อให้เรากับลูกค้าเนี่ยมันเกิดความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเกิดความรู้จักสนิทสนมกันนั่นเองให้เขารู้สึกดีกับผลิตภัณฑ์ของเรารู้สึกสนิทกับเรารู้สึกอยากจะซื้อเราซ้ำรู้สึกว่าเป็นญาติพี่น้องกันเป็นคนรู้จักกันอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นหลักของการส่งเสริมการตลาดก็คือการสื่อสารกันสร้างความคุ้นเคยความรู้จักนั่นเองทำให้ถ้าเกิดเขารู้สึกผูกพันกับเราแล้วอะเวลาเรามีคู่แข่งออกมาเขาก็จะรู้สึกว่าไม่อยากไปซื้อผลิตภัณฑ์ของคู่แข่งเราเพราะว่าเขารู้สึกไว้ใจสนิทสนมเชื่อใจในผลิตภัณฑ์ของเราแล้วหรือชอบบริการของเราชอบคนขายแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนักศึกษาก็อาจจะพบว่าอาจจะมีบางร้านก็ได้นะที่นักศึกษารู้สึกว่าถ้าเทียบรสชาติแล้วอาจจะไม่ได้เท่าร้านนู้นหรอกแต่ไปทีไรแม่ค้าเขาน่ารักอะเขาแถมให้ตลอดเลยหรือบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าลูกค้าเขาจำเราได้อ่าจำลูกค้าได้ว่าเรามาบ่อยอย่างเงี้ยเอ้ยไม่มานานเลยเป็นไงคะรู้สึกแบบว่าอุ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะแม่ค้าจำได้อะไรอย่างงี้หรือแม่ค้าบางคนอาจจะใช้กลยุทธ์นี้จนเพลินไปหน่อยก็คือยังไม่รู้จักกันเลยโอ้ยไม่ได้เจอนานเลยเนี่ยฉันเข้าครั้งแรกอะไรอย่างนี้อันนี้ก็ระวังโป๊ะระวังโป๊ะด้วยนะคะในการทำโปรโมชั่นนั่นเองอันนี้ก็จบไปกับเนื้อหาที่เรียกว่าการเขาเรียกว่าส่วนผสมทางการตลาดเนาะอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่อาจารย์ยกมาก็คือการโฆษณา นะคะก็คือการเสนอข่าวข่าวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นี่แหละไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube นิตยสารเราจะสังเกตว่ามันก็จะมีโฆษณาโผล่มาตลอดเลยเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เราลืมพวกเขาไงหรือบางครั้งอาจจะแบบมากระตุ้นความอยากให้พวกเราก็ได้แบบเออไม่ได้กินนานแล้วโฆษณามาพอดีเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยช่วยส่งเสริมการขายได้เหมือนกัน อันนี้ชอบไหมเซลล์ ใช้พนักงานไปขาย มาแนะนำอันนี้มันก็จะใช้ได้ณณปัจจุบันเนาะมันก็จะใช้ได้กับพวกขายรถนั่นแหละเพราะว่าไม่มีใครที่แบบไปซื้อรถแล้วโอ้ฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับรุ่นนี้รถรุ่นนี้ดีเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเราก็ยังไม่เคยขับรถรุ่นนี้เราต้องการซื้อรถรุ่นนี้อันนี้ก็จะได้ใช้รูปแบบของเซลล์ในการแนะนำได้แต่ถ้าเป็นเซลล์ขายเครื่องสำอางอันนี้เราแทบจะวิ่งหนีแล้วอยู่ในห้างใช่ไหมคะน้องคะน้อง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 ไม่ได้เลยใช่ไหมลูกต้องเดินเลี่ยงๆไปเลยอ่ะอันนี้ก็จะไม่เหมาะสมเท่าไหร่อาจารย์ก็มองว่าเป็นกลยุทธ์การตลาดที่ไม่ไม่ค่อยจะเหมาะสมไม่ค่อยได้ยอดเท่าไหร่อ่ะการขายตรงเป็นยังไง มีคนโทรมาขายประกันอย่างนี้เรารู้สึกยังไง เคยมีใครเคยรับโทรศัพท์ขายประกันบ้าง อันนี้ก็ถือว่าเป็นการขายตรงทางโทรศัพท์ หรือบางคนอาจจะเคยไม่รู้รุ่นนี้ยังต้อง อ่า สั่งซื้อของทางแคตตาล็อกนี้ไม่รู้รู้จักไหมนะ แต่รุ่นอาจารย์อ่ะยังมีสมัยรุ่นอาจารย์ก็คือส่งแคตตาล็อกมาจากบ้านแล้วก็สั่งซื้อแล้วเดี๋ยวของมาส่งทางไปรษณีย์ ซึ่งมันก็ไม่ควรจะรู้จักแล้วเพราะอะไรเพราะมี Shopee Lazada แคตตาล็อกมันอยู่ในโลกออนไลน์เนาะแต่ในสมัยก่อนมันไม่มีอินเทอร์เน็ตไงนักศึกษา เราก็เลยต้องดูจากแคตตาล็อก แต่ก็ยังมีแนวคิดเก่าๆ อย่างเช่นพวก Watsons หรือว่า Cute Press เขาก็ยังทำแคตตาล็อกอยู่ แต่ว่าเขาไม่ได้ทำเพื่อให้เราซื้อออนไลน์ละเขาทำเพื่อให้เรากลับไปเกิดกิเลสที่บ้านอ่ะอย่างบิ๊กซีอย่างเงี้ยก็จะแจกโบรชัวร์คล้ายๆแคตตาล็อกเหมือนกัน จะทำหน้าตามันจะคล้ายๆแคตตาล็อกแต่ว่าเออเราก็ไม่ต้องโทรสั่งแล้วก็ได้ หรือเราอยากโทรสั่งก็ได้ก็เป็น Delivery แต่เป้าหมายมันก็จะไม่เหมือนสมัยก่อนที่มันสั่งซื้อออนไลน์ไม่ได้นั่นเอง แม้แต่ขายทางหนังสือพิมพ์ยังมีเลยนะสมัยก่อน แต่ตอนนี้เราก็เน้นโทรศัพท์เป็นหลักแล้วเนาะเน้นอินเทอร์เน็ตเป็นหลัก อันนี้การให้ข่าวหรือการประชาสัมพันธ์ทำยังไงได้บ้าง ก็อย่างเช่น พวกที่ออกไปช่วยเหลือสังคมไปสร้างสาธารณประโยชน์เราทำให้เรารู้สึกดีต่อต่อแบรนด์ต่อผลิตภัณฑ์ หรือการจัดแข่งขันเต้นใช่ไหมแล้วก็มีสินค้ามาให้การสนับสนุนเนี้ยก็จะทำให้เรารู้จักชื่อของผลิตภัณฑ์นั้นนะคะ ก็จะเป็นการสร้างภาพลักษณ์เหมือนกันทำให้เรารู้สึกว่าผลิตภัณฑ์นี้รักโลกจังเลย ผลิตภัณฑ์นี้รักสังคมจังเลย เรารู้สึกว่าเราอยากสนับสนุนอยากจะซื้อผลิตภัณฑ์พวกนั้น เพราะฉะนั้น ถ้าให้สรุปความหมายของคำว่าการส่งเสริมการขายหรือ ไอ พี ตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะหมายถึงกิจกรรมที่ส่งเสริมที่นอกเหนือจากการโฆษณาแปลว่าอะไรโฆษณาเป็นส่วนหนึ่งนะแล้วก็ การใช้พนักงานก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง การให้ข่าวและการประชาสัมพันธ์ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของการส่งเสริมการขาย ที่มันจะสามารถสร้างความสนใจกระตุ้นความสนใจให้ลูกค้าเกิดความอยากจะทดลอง เกิดความอยากจะซื้อนะคะ ให้คูปองให้การลดราคาสินค้ากระตุ้นความอยากซื้อของเขาการที่รู้สึกสนใจของเขานะคะ แม้แต่การให้ของขวัญหรือการให้สินค้าตัวอย่างก็แล้วแต่นะคะ